แอปพลิเคชันที่เราจะไปขับก็คือแอป Skootar นะครับผม สวัสดีครับผม Summao Shakesauce คลิปนี้ก็จะพาทุกคนย้อนมาดูรายได้ของผมนะครับผมตอนที่ไม่ติด V จนกระทั่งติด วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง ตามลำดับนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไปไม่ถึง วี สาม นะครับ แล้วเราก็มาย้อนดูกันที่เดือนกรกฎาคม ก็คือเดือนสุดท้ายก่อนที่ผมจะเปลี่ยน แผนการทำงานนะครับผม บอกก่อนเลยครับว่าการวิ่งงานของผมเดือนนี้ช่วงต้นเดือนยัง เป็นในรูปแบบเดิมๆอยู่ก็ คือเน้นแต่งานเงินสด แล้วก็งานที่วิ่งก็จะเป็นงานตัวละร้อยอัพขึ้นร้อยบวกครับผม แต่พอผ่านช่วงเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน วี พี นะครับผมช่วงประมาณกลางเดือนคือวันที่สิบหกนะครับผม ผมก็เริ่มเปลี่ยนแผนการทำงานของผมการวิ่งงานของผม มาเป็น วิ่งงาน ทุกราคาและเก็บ หมดนะครับผมทั้งเครดิตแล้วก็เงินสด เพื่อเก็บคะแนนไปติด วี พี ให้ได้นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนี่ผมติด วี หนึ่ง แล้วนะครับคือเดือนนี้ ก็คือเดือนสิงหาคมนะครับผม แล้วทุกคนก็ดูที่รายได้ของผมนะครับก็ขยับจากเดิม เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับวิ่งงาน ก็ เก็บ ทุกงานเก็บ คะแนน ไปเรื่อยๆเพื่อจะทำคะแนนไปให้ติด วี สอง ให้ได้นะครับผมในเดือนต่อไป และผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูในเดือนกันยานะครับผม เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่พีคมากเดือนหนึ่งเลยก็ ดูรายได้ขึ้นก็ขยับขึ้นมาแบบ ชัดเจนมากครับผมจาก สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆก็ได้เพิ่มมา หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับผมก็สู่เข้าสู่ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับผม และเนี่ยแหละครับที่ผม ถึงทำคลิปที่ นับหนึ่งไปพร้อมกัน ที่ผมบอกว่าให้เพื่อนๆน่ะเน้นเก็บคะแนนเพื่อติด V แล้วก็ฐานลูกค้าแล้วก็ดาวเพราะสามอย่างเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้ เราเห็นงานได้เยอะขึ้น อย่างที่เห็นนะครับผม การทำงานกับ Skootar นะครับผมแค่เราทำตามกฎระเบียบของเขา เราก็อยู่ได้สบายๆครับผมอย่าไปแหวก เพราะว่าผมมาเคยแหวกแล้วเคยใช้ สูตรเดิมๆรายได้ก็อยู่เท่าเดิมแล้วก็มานั่งบ่นนั่งท้อไป ไม่มีประโยชน์ครับผมเพราะว่าแอปเขาไม่ได้แคร์เขาไม่ได้ง้ออะไรเราอยู่แล้วมีคนรอที่จะทำงาน กับเขาอีกเยอะครับผม ยิ่งชั่วโมงนี้แล้ว เราต้องง้อแอปครับ แอปไม่ง้อเรา แล้วก็มาดูกันในเดือนล่าสุดเลยแล้วกันครับผม ทั้งที่เดือนนี้ก็วันหยุดเยอะแต่ผมก็ยังได้ สามหมื่น นะครับผมแล้วก็ยังรักษา วี สอง ไว้ได้ ก็มารอดู ที่เดือนต่อไปว่าผมจะ ได้ขึ้นถึง วี สาม หรือเปล่านะครับผม ก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับผม แล้วก็การทำงานของผมก็ยังเหมือนเดิมครับผมวิ่งทุกงานทุกราคา บินได้ก็บิน เน้นต่อเนื่อง ออก แปดโมงกว่า ยัน วิ่งยันถึงสองทุ่ม กดงานล่วงหน้า กดงานข้ามวันแค่นี้ครับผมคิดว่ารายได้ก็ สองหมื่น ไปปลายสามหมื่นมีแน่นอนแต่ละเดือน Skootar เขาชอบคนทำงานนะครับผม แล้วก็คนที่มีระเบียบวินัย เชื่อฟังในกฎกติกาของเขานะครับผม ก็คงเท่านี้แหละครับแต่ผมคิดว่ามันก็คงเป็นทุกองค์กรแหละครับผมที่เราจะต้องเคารพกฎกติกาของเขา ก็ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มีข้อสงสัยหรือมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้นะครับผม ยังไงก็ฝาก ชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยครับอาจจะ ลงน้อยหน่อยทำอาทิตย์ละคลิปสองคลิป แต่ผมจะ หมั่นหาเวลาว่างๆมาทำให้เพื่อนๆแล้วก็คิดคอนเทนต์ใหม่ๆเพื่อให้มันดู มีประโยชน์แล้วก็มีสาระมากกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ครับสวัสดีครับ